ไบโอเทค และสท.ภายใต้ สวทช.ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช สทอ.จังหวัดชลบุรี และศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องการจัดการโรคและแมลงศัตรูพืชในสวนทุเรียนด้วยชีวภัณฑ์ เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2567 ณ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน บ้านมาบโอน จังหวัดจันทบุรี และทางออนไลน์
งานของเราเพื่อที่จะส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์ในพืชสำคัญของประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วทุเรียนเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงมาก ปัญหาคือว่าโรคที่เป็นโรคสำคัญคือโรครากเน่าโคนเน่า ปกติเกษตรกรใช้สารเคมีเยอะมาก แม้กระทั่งการฉีดเข้าไปที่ลำต้นเลย สิ่งที่ทีมวิจัยของสวทช.เราพยายามนำเสนอ คือว่าการใช้ตัวจุลินทรีย์ยกตัวอย่างเช่นไตรโคเดอร์มาซึ่งเราก็มีสายพันธุ์ที่เด่นๆคือ 4734 เพื่อมาจัดการตัวโรคนี้ โดยเฉพาะยิ่งการโรยรอบโคนต้น การทาที่แผล ซึ่งในระยะยาวเนี่ยเราพบว่าเมื่อใช้ไป 3-4 เดือนแล้ว เราเห็นผลว่าแผลแห้งลงต้นที่มีการเหี่ยวเฉาก็จะฟื้นฟูขึ้นมา มีใบผลิงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราเข้าไปจัดการโรค รวมทั้งตัวที่เป็นชีวภัณฑ์ควบคุมแมลงศัตรูพืชนะครับ เรามีบิวเรียเมตาไรเซียมที่จัดการเพลี้ยไก่แจ้ ตัวเพลี้ยไฟไรแดงต่างๆ ในส่วนนี้ที่เราลงพื้นที่จันทบุรีแน่นอนว่าเป็นพื้นที่สำคัญในภาคตะวันออกที่มีการผลิตทุเรียนในพื้นที่มาก แล้วเราก็อยู่ในส่วนที่เป็นงานของคณะทำงาน BCG ด้วย ก็จะมีเรื่องของ Area Base ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำคัญในการปลูกทุเรียน ซึ่งเราต้องการส่งเสริมนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งคือเราพยายามลิงก์ไปที่ผู้ประกอบการ เพราะว่าในงานออกบูธต่างๆ งานอบรมเนี่ยเราอยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีคุณภาพศักยภาพมาร่วมออกบูธนะครับ ซึ่งบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่มีชีวภัณฑ์ที่ผ่านการขึ้นทะเบียนแล้ว ได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากทางสวทช.ดังนั้นเขาผลิตได้อย่างมีมาตรฐาน เกษตรกรที่ได้ซื้อไปก็จะได้ตัวชีวภัณฑ์ที่มีทั้งคุณภาพและปริมาณตามที่กรมวิชาการเกษตรได้แนะนำไว้ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมการใช้ชีวภัณฑ์ของประเทศเรา
สำหรับในเรื่องของสารชีวภัณฑ์ต่างๆครับที่มีการสนับสนุนให้ใช้เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับต้นทุเรียนก็เป็นการลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรถ้าหากว่าต้นทุเรียนเรามีความเข้มแข็งมีความแข็งแรงก็สามารถที่จะติดดอกออกผลได้อย่างเต็มที่สามารถที่จะอยู่ได้อย่างยาวนานจากการที่เราไปใช้สารเคมีอย่างพร่ำเพรื่อไม่ต้นทุนเพิ่มขึ้นต้นทุเรียนมันอ่อนแอไปด้วยเพราะฉะนั้นการสนับสนุนตรงนี้เรามีกลไกผ่านทางศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนสมาชิกนะครับในทุกอำเภอในทุกตำบลนะครับในการที่ใช้สารชีวภัณฑ์นะครับลดต้นทุนด้วยนะครับทั้งในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ผลผลิตเรามีคุณภาพอย่างยาวนานไปด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
งานอบรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่เกษตร ในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชในสวนทุเรียน การผลิตชีวภัณฑ์เบื้องต้นสำหรับใช้ในสวนทุเรียน เพื่อประโยชน์ด้านความปลอดภัย ต่อตัวเกษตรกรและสิ่งแวดล้อมจากการใช้ชีวภัณฑ์ทำให้เกษตรกรมีความรู้ ความเข้าใจ และมั่นใจที่จะใช้ชีวภัณฑ์เพื่อจัดการศัตรูพืชในสวนทุเรียนมากขึ้น รวมถึงสามารถนำชีวภัณฑ์ไปปรับใช้กับสวนทุเรียน และผลิตชีวภัณฑ์ใช้เองได้